สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับผมติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะครับช่วงนี้ก็จะมีข่าวลือออกมาทุกวันนะครับนะในทำนองข่มขู่ประชาชนว่าถึงอย่างไรพี่น้องประชาชนก็ต้องได้รัฐบาลที่มาจากเผด็จการขั้วเดิมผสมกับพรรคเพื่อไทย แล้วพรรคก้าวไกลก็จะโดนถีบทิ้งขับขับไล่สายส่งไปเป็นฝ่ายค้านจะเป็นพรรคการเมืองที่ถูก กล่าวหาหรือถูกเหยียดหยามว่าเป็นพรรคที่โง่ ซึ่งตัวแทนของพรรคก้าวไกลหลายคนก็ออกมามาบอกแล้วนะครับเป็นไปไม่ได้ที่พรรคก้าวไกลจะยกมือให้พรรคเพื่อไทยแล้วก็ไปจับมือกับเผด็จการเดิมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ยอมให้พรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน นะครับซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพครับบ้านเมืองเรานะครับมาระบอบประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งเสียงข้างมากก้าวไกลเพื่อไทยได้คะแนนเสียงข้างมากเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่กลับไม่ได้เป็นรัฐบาลจัดตั้งรัฐบาลก็ไม่ได้เป็นนายกก็ไม่ได้ เพราะติดขัดที่พวกสวสวะบางคนและก็เป็นส่วนใหญ่คนเหล่านี้มาจากคณะรัฐประหารมาจากคอสอชไม่ได้เห็นหัวประชาชนวันๆมันเดินสายออกทีวีแล้วมันก็สร้างความหวาดกลัวให้กับพี่น้องประชาชนเช่นบอกว่า นะพิธามันก็ไม่เอาเพราะมันไม่ชอบขี้หน้าก้าวไกลมันก็ไม่เอาเพราะมันไม่ชอบขี้หน้าเศรษฐามันก็ไม่เอาเพราะว่าเคยพูดเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นะสรุปแล้วเนี่ยอยากจะถามนะแล้วคุณจะเอาใครครับคุณเป็น นายกซะเองดีไหมสวนะครับนะพวกคุณก็นะมาจากการแต่งตั้งแต่กลับ นะไม่ยกมือให้พวกที่มาจากประชาชนมันยังไงแน่ครับบ้านเมืองเราเนี่ยนะครับ นะครับเห็นนะพิษภัยของการรัฐประหารเนี่ยมันรุนแรงมากพอมันยึดอำนาจเสร็จ นะมันก็อยู่ยาวพออยู่ยาวเสร็จแล้ว มันก็ตั้งพรรคพวกเพื่อนฝูงมาเป็นองค์กรอิสระ นะตั้งสวมาเป็นพวกมันนะไว้ยกมือให้มันสร้างรัฐธรรมนูญมันมันก็เอาเปรียบประชาชน นี่แหละครับพิษภัยของการยึดอำนาจของคณะรัฐประหารพี่น้องประชาชนอย่ายอมนะครับลุกขึ้นสู้ เป็นกำลังใจให้กับ พรรคก้าวไกลนะครับนะแล้วก็คุณพิธานะครับในการที่จะต่อสู้กับเผด็จการทหารต่อไปนะครับถ้าพี่น้องประชาชนยังจับตาการเมืองนะครับนะครับการข้ามขั้ว นะครับหรือการจับมือกับเผด็จการของพรรคเพื่อไทยนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายและผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยก็ต้องฟังเสียงประชาชนเพราะถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ฟังเสียงประชาชนการเลือกตั้งในสี่ปีข้างหน้าพรรคเพื่อไทยก็อาจจะสูญพันธุ์หรือเปล่าอันนี้ฝากไว้เป็นข้อคิด นะครับพี่น้องประชาชนช่วยกันแสดงความคิดเห็นช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับจุกรู จุกรู
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ